สวัสดีครับพี่น้อง ป้องปายพ่อลุงแม่ย่าพ่อตาแม่ยายพี่อ้ายน้าสาวน้าบ่าวพี่นาง มากินข้าวนำกันเด้อบัดนี้ มื้อนี้มีแต่ซุปล้วนๆมื้อนี้ ซุปบักเขือซุปหน่อไม้ส้ม ป่นปลาค่อนา ปิ้งปลาทู ปลาทูกำพร้าตัวน้อยๆปิ้งไว้สามตัวหมามาคาบไปตัวหนึ่ง กับปิ้งซี้น ปิ้งซี้น แล้วก็มีผัก ผักหุ่นไห่ ยอดกฐิน ลวกผักหลายๆอย่างผักปังผักบุ้ง ผักหนอก ซุปใส่อั่น หิวแล้ว ซุปใส่ ใบขิง ใบขิงน้อยซุปหน่อไม้ส้มใส่ใบขิงน้อยมันสิ มันสิเข้ากันดีขนาด ซุปบักเขือก็ใส่ หอมบ้านเรานี่ล่ะ ธรรมดา มีใบหอมห่อนำ ใบหอมห่อรู้จักบ่ใบหอมห่อ <coughs> ใบหอมห่อก็คือ ผักหอมเปรย์ อันนี้น้ำ สมุนไพรต้มใบเตยแหน่ใส่ใบกันแหน่ มามาครับหิวแล้วโอ้หิวหิวหิวแรงบัดนี้หิวแรง จวดได้ก่อนซุปบักเขือนี่ล่ะก่อน อืม ผักบุ้ง ลวกผักบุ้งผักปัง คนปลาค่อนาน้า <coughs> น้าเอามาให้ ให้ถ้วยน้อยมาให้ผู้เดียว กินอยู่ผู้เดียว ป่นปลาค่อนากับลวกผักบุ้ง อืม เขาเจ้ามาขายเป็นถุง โอ้ย ยามอื่นก็บ่มา รถขายของเปิดเพลงวอนๆมาก็ย้านลิขสิทธิ์ <laughs> หยุดไว้ก่อน เขาเจ้าขายเป็นถุงปลาค่อ ถุงละร้อยสองตัวครึ่ง <laughs> ตัวหนึ่งมันสิส่ำสากกระเบือนี่ล่ะ ตัวหนึ่งก็ส่ำครึ่งสากกระเบือตัวหนึ่งน้อยๆ ของคู่กัน ซุปมันส้มก็ใบขิง ใส่งาเลยงาขาวกับงาดำ มันจะหอม ใบขิงมันจะหอมตัด ปิ้งปลาทูไว้ เอามาขาบไปกินใส่เล็กย่างไว้มากันเลย ปิ้งข้าวโพดม่วงไว้เอามาขาบ โอ้ย กินของข้าวโพดวันนี้มากันเลย เก็บมันขาบปิ้งสิ้นหลอดไปมั้ย แก่ซ้ำใน แก่อกหักซ้ำใน <laughs> ผักหนอก คนไทยเรียกใบบัวบกเลย บ้านเฮาเอิ้นผักหนอกเนาะ <laughs> กินเบิดสามไรกับบ่เท่าหรอกพ่อใหญ่เผิ่ง <laughs> ซ้ำดูโพด มามากินของกันเด้อพี่น้อง แซ่บพอเลย <coughs> ไม่พักแวน หาพักแวนบ่ได้มา อืม อืม ยุบยากครับ อืมพักตัวกันมัน มันสมใส่งามมันแซ่บแซ่บ ใส่ใบขิงน้ำหอม มันอยู่ไกลทาง รถผ่านไปผ่านมา เอาเด้อ เป็นทิศทาง มวนทางลาดยางทางคอนกรีต เป็นนา เนี่ยห้วยเผิ่งนี่ ไปน้ำพอง ปวมพองไปกันเป็นเขตจังหวัดเลย เขตภูกระดึงติดต่อภูกระดึง ลวกผักกับป่นปลาค่อ น้ำมันก็สุดยอดครับ อาหารบ้านนอกเนาะ มันอาหารพื้นบ้านเนี่ย พื้นบ้านมันต้องได้ขุด <laughs> อาหารบ้านๆ ปลูกลงไปผัก <coughs> กินผัก กินผักดัน กินผักไถไร่ส่ง ปุ่มลงหม่องเดียวกันเบิด แยกออกซื่อ แยกส่วน อาหารจานเดียวเลยมัน อาหารจานเดียว นี่จานเดียวโคโล แต่มันตอนเป็นนิดหน่อยนะข้างนั้นมันแสบกัน อืมอืมอืม ใช่กระเทียม กระเทียมมือสองปีบพ่อ ลองกินหลายกินน้ำเผ็ด ลูกเขียว น้องอินทวาสันมาเสียพี่น้อง ขออนุญาตสีกประแดกเขาครับ นัวบ่พอ ปลาแดกตอน การซุปหน่อไม้ส้มเนี่ย อือหือ บัดนี้เป็นไหนบ่ นัวเลิกบ่ ไม่เพิ่งมักกินในหัวปลาทู หัวปลานี่ก็สร้างไว้เพิ่งมักกิน แซ่บ <coughs> อยู่ดีมีแห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับ อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขูทุกคน ขอบคุณหลายๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยเด้อ สำบายดีสวัสดีครับ